วันนี้เรามี special นะคะ ก้อยเนี่ยเชิญบุคคลคนหนึ่งนะคะ เป็นคุณครูนี่แหละนะคะ มาสอนพวกเราเนี่ยทำซอสคาราเมล เป็นคุณครูนะคะ สอนทำเบเกอรี่นะคะ ขนมเบเกอรี่สไตล์อาหารอิตาเลียนฝรั่งเศสนี่แหละนะ สวัสดีค่ะ
เอามาแล้วเหรอสวัสดีค่ะ
ตอนนี้กดเข้ามา วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนั่นก็คือเป็นแม่แหววนะคะ แม่แหววตอนนี้ทำอะไรอยู่แล้วก็อยู่ที่ประเทศไหน มีสองคำถามอ่ะ
โอเคอ่ะสวัสดีนะคะสวัสดีเพื่อนทุกคนเนาะแม่แหววอยู่ที่ประเทศอิตาลีนะคะอยู่ประเทศเดียวกับน้องก้อยเลยแต่ว่าอยู่กันคนละเมืองเนาะไกลกันอยู่แล้วก็ทำอะไรอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะก็คือนี่แหละทำเป็นคลาสออนไลน์นะคะก็คือตอนแรกอ่ะที่จะทำก็คือเมื่อก่อนอ่ะแม่แหววย้ายมาอยู่อิตาลีแล้วไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะควรจะทำงานอะไรดีเพราะด้วยความที่เราไม่เคยมามาก่อนแล้วพอมาเห็นอ่ะเราก็ดูเอออาชีพอะไรที่เราควรจะทำได้ดีนะแล้วด้วยความที่เป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้ว
อุ๊ยดี
แล้วก็มีโอกาสได้ไปอยู่นิวยอร์กห้าปีเนาะแล้วก็ทำงานร้านอาหารไทยคือไปเรียนเรียนภาษาแล้วก็ทำงานไปด้วย แล้วก็ย้ายมาอิตาลีก็เลยอ่ะไปเรียนเชฟดีกว่าเพราะเราชอบทำอาหารอยู่แล้วก็เลยไปลงเรียนทำอาหารอิตาเลียนค่ะแล้วพอเรียนทำอาหารอิตาเลียนเสร็จตอนนั้นก็คือเริ่มมีน้องพอเริ่มมีน้องเสร็จก็คือไม่ได้ทำงานที่ร้านอาหารก็คือเราก็ไปทำงานไม่ได้เราก็เลยกลายมาเป็นแม่บ้าน
ว้าว อ่า
full time ที่บอกว่าต้องดูลูกอะไรเงี้ยแต่ก็คือว่าเราก็เสียดายว่าเออความรู้ที่เราไปเรียนมาในการทำอาหารน่ะมันควรที่จะส่งต่อความอร่อยหรือถ่ายทอดความรู้อะให้เพื่อนๆคนอื่นได้ก็เลยเริ่มเปิดเพจสอนทำแบบว่าสปาเกตตี้อิตาเลียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อือฮึ แม่แม่แม่แบบเรียนที่ไหนนะคะ เรียน
เรียนเรียนที่อิตาลีค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
คือเริ่มเปิดเพจสอนทำพวกสปาเกตตี้พวกพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มี moment น่ะอยากจะทำพิซซ่าก้อยก็เลยเรียน private กับแม่แหวว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าวิธีการเรียนเราเรียนยังไงนะคะ
อืมอืม
คือมัน Amazing มากแล้วก้อยก็ทำพิซซ่าได้ใช่ไหมเราอยู่ห่างกันนะ แต่สามารถที่จะเรียนได้อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังอ่ะต่อต่อต่อเลยค่ะ
อืม โอเค จากนั้นใช่ไหมคะพอแบบว่าทำเพจสอนทำสปาเกตตี้พิซซ่าเสร็จก็คือเราก็ต่อยอดเมนูอื่นมาเรื่อยๆเพราะว่าโชคดีที่สมัยเมื่อก่อนอะที่เรียนอยู่นิวยอร์กแล้วก็ทำงานร้านอาหารไทยใช่ไหมคะมีเพื่อนสนิทคนนึงอะทำงานร้านอาหารไทยด้วยกันนี่แหละแต่ว่าเขาอะเรียนเชฟที่นิวยอร์กเป็นเชฟสอนทำขนมหวานอะไรเงี้ยสอนเป็นเชฟเรียนทำขนมหวานเออแล้วเขาก็บอกว่าได้ทำงานร้านมิชลินสตาร์อะไรเงี้ยเขาประสบการณ์เยอะใช่ไหมเราก็ไปจีบเอาสูตรเขามาแล้วเราก็เอาสูตรมาแบบว่าถ่ายทอดให้
อืมอืม
คนในเพจแล้วก็ให้เพื่อนด้วยอะไรเงี้ยก็เลย
อืม
เป็นคอร์สขึ้นมาอีกคอร์สหนึ่งก็คือทำคอร์สแบบว่าพวกชูครีมพวกอ่าครัวซองอะไรเงี้ยสูตรร้านมิชลินสตาร์อะไรเงี้ยค่ะ
โอเค ว้าว
อันนี้ก็คือที่มาเริ่มแรกก็คือเริ่มจากอยากให้คนทำอาหารเป็นแล้วก็ต่อยอดด้วยทำคลาสออนไลน์
อืม โอ้โหน่ารักมากแอบเล่าให้ฟังก่อน ตอนนั้นน่ะ ตอนที่ <laughs> พวกเราเริ่มเริ่มทำเพจเริ่มสร้างตัวขึ้นมา แล้วเราก็คุยกันว่าเนี่ยเดี๋ยวสักวันเราจะมาไลฟ์ด้วยกันแม่จำได้ไหมคะจำจำช่วงเวลานั้นได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
คือแบบว่าแบบเดี๋ยวสักวันนะเราจะมาไลฟ์ด้วยกันอะไรแบบนี้ค่ะแล้วแบบวันนี้มันก็ เกิดขึ้นจริงใช่ไหมคะเราเกิดขึ้นจริงก็ก้อยเนี่ย ชอบกินพิซซ่ามากๆเลยนะคะแล้วทีนี้เนี่ยก็มี moment หนึ่งว่าเฮ้ยเราอยู่ถึงอิตาลีเลยนะทำไมเราถึงไม่เรียนรู้เรื่องของการทำพิซซ่าใช่ไหมคะทีนี้ก้อยก็เลยโทรหาแม่แหววนะคะแล้วก็บอกว่าขอเรียนทำพิซซ่านะคะเนื่องจากว่าพวกเราเนี่ยเป็นออนไลน์อย่างก้อยอะทำธุรกิจสอนออนไลน์แม่แหววก็ทำธุรกิจสอนออนไลน์ใช่ไหมคะ
อืม
การสอนเป็นอย่างนี้นะคะคือตอนแรกอะเราก็จัดเตรียมกันก่อนจัดเตรียม วัตถุดิบนะคะวัตถุดิบอะไรต่างๆก่อนแล้วทีนี้แม่แป๋วก็ตั้งกล้องแล้วเราก็เรียนผ่านซูมนะคะแล้วก็คุยกันหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยเรียนผ่านซูมทำพิซซ่าแล้วจากนั้นนะก้อยก็ทำพิซซ่าได้จนถึงวันนี้ค่ะผ่านไปปีกว่าจะสองปีละนะคะก็ขอบคุณแม่แป๋วมากๆด้วย
อืม
<laughs> ที่สอน
ยินดีค่ะ
โอเค
ยินดี
นะคะ เหมือนเดิมเนาะก้อยจะเปิดวิดีโอที่แม่แหววเนี่ยนะคะทำเป็นคลิปส่งมาให้ก้อยจากนั้นเนี่ยพอเราเรียนเสร็จปุ๊บนะคะพวกสูตรส่วนผสมต่างๆเนี่ยเหมือนเดิมว่าให้ดูที่ข้างบนนะคะเดี๋ยวอยู่ใน YouTube เนี่ยก็ดูที่
Description เนาะ
ใช่ค่ะโอเคเนาะมาไปเลยนะคะเดี๋ยวก้อยจะเปิดวิดีโอเลยเนาะ
อืม โอเคเริ่ม
ไปแล้ว
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้แม่แหววจะมาพานะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะทำซอสคาราเมลนะคะ hazelnut ครัวซองเนาะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ส่วนผสมแล้ววิธีทำมีอะไรบ้างนะคะสำหรับใครที่บอกว่ามี plain ครัวซองแล้วเราอยากจะเพิ่มมูลค่าของครัวซองของเรานะคะ ให้มันดูแพงขึ้นเนาะด้วยการ เติมด้านบนนะคะ เราก็จะเติมซอสคาราเมลเนาะคลุกกับ ถั่วนะคะ hazelnut เนาะก็จะได้ความพรีเมียมมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างค่ะสำหรับส่วนผสมนะคะก็จะมี plain ครัวซองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบะแซหรือว่า glucose syrup นั่นเองนะคะ มีวิปปิ้งครีม มีน้ำตาลนะคะ มีเกลือ มีเนยจืดนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นถั่วนะคะ hazelnut เนาะหรือว่าใครนะคะอยากจะเปลี่ยนเป็นแมคคาเดเมียก็ได้นะคะ ก็จะเป็น แมคคาเดเมียซอสคาราเมลนะคะ แล้วสำหรับถั่วเนาะคือเราสามารถที่จะเอาเข้าเตาอบสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้มันมีกลิ่นหอมเนาะหรือว่าใครจะคั่วก็ได้นะคะ ให้มันมีกลิ่นหอมแล้วเราก็เอามาคลุกกับซอสคาราเมลที่เราจะทำกันเนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำซอสคาราเมลกันเลยค่ะโอเค เราตั้งไฟกลางนะคะ จากนั้นเราก็เอาน้ำตาลลงไปเนาะเดี๋ยวเราจะทำคาราเมลก่อนนะคะ เราจะละละลายน้ำตาลเนาะให้เป็นแบบว่าสีคาราเมลเนาะ โอเค ตอนนี้นะคะน้ำตาลก็เริ่มแบบว่าละลายเนาะ หม้อนี้นะคะแม่แป๋วอุ่นครีมเนาะกับกลูโคสไซรัปนะคะ เราจะ heat มันนิดนึงเนาะเดี๋ยวพอน้ำตาลนะคะละลายหมดเนาะเป็นแบบว่าสีคาราเมลเป็นคาราเมลเสร็จเราจะผสมกลูโคสไซรัปนะคะกับครีมเนาะใส่ในนี้นะคะ นี่นะคะ พอน้ำตาลละลายหมดเนาะได้สีแบบว่าสีคาราเมลนะคะ เหมือนที่เราต้องการเนาะก็จะได้สีประมาณนี้เนาะเป็นสีคาราเมล จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ครีมนะคะกับกลูโคสเนาะที่เรา heat ไว้นะคะ เมื่อกี้เนาะก็คือที่เราอุ่นไว้ลงไปนะคะ แล้วเราก็จะเคี่ยวเนาะเคี่ยวไปนะคะ ให้ได้อุณหภูมิที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดองศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็เคี่ยวไป อันนี้แม่แบบบอกว่าตั้งอุณหภูมิไว้เนาะถ้าได้ประมาณหนึ่งร้อยแปดองศาก็คือ เราก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ cool down ให้มันเย็นนิดนึงแม่แบบจะใส่เกลือลงไปนะคะ โอเค จากนั้นเราใส่เกลือลงไปเนาะ โอเคแม่แบบปิดแก๊สเลยนะคะ เราก็จะได้แบบว่าซอสคาราเมลแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เนยลงไปนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวซอสคาราเมลเนาะ แล้วเราก็จะเอาไปผสมกับตัว เฮเซลนัทนะคะ หรือว่าถ้าใครใช้แมคคาเดเมียก็เอาไปผสมกับแมคคาเดเมียเนาะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวซอสคาราเมลนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมตัวนี่นะคะ เฮเซลนัทเนาะ ปึ๊บ เราจะแบบว่าตักคาราเมลราดนะคะ อันนี้คือในส่วนของซอสคาราเมลนะหอมมากเลยนะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวถ้ามันเย็นอีกนิดนึงมันก็จะเกาะตัวกันอีกนะคะ โอเคโอเค ก็จะได้แบบว่าหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นใครใช้แมคคาเดเมียก็จะเป็นแมคคาเดเมียซอสคาราเมลเนาะ ถ้าใครใช้เฮเซลนัทก็จะเป็นเฮเซลนัทซอสคาราเมลนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราเนาะก็จะเอาใส่ด้านบนครัวซองนะเราก็จะโปะไม่แบบจะใส่คาราเมลนิดนึงเนาะปึ๊บ โอเค แล้วเราก็จะโปะไอตัวซอสคาราเมลนี่นะคะ โอ้โห บอกว่า <laughs> เราทำกินเองเราสามารถที่จะบอกว่าใส่ได้เต็มที่นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะสำหรับแบบว่าพรีเมียมครัวซองนะคะ ตัวเฮเซลนัทเนาะซอสคาราเมลนะคะ ก็จะได้หน้าตาน่าทานแบบนี้เลยนะคะ
โอเคค่ะ ใครที่มีคำถามนะคะ พิมพ์มาได้เลย พิมพ์มาได้เลยนะ
เดี๋ยวแม่แบบจะเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ สูตรที่ให้ตอนที่ให้ครูก้อยอ่ะ เป็นสูตรสำหรับทำไอตัวแมคคาเดเมียเนาะ
อือฮึ
ครัวซอง
อ่าฮะ
แล้วถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆนะคะสามารถเอาอันเนี้ยไปต่อยอดนะคะ สามารถที่จะทำเป็นแบบว่าซอสคาราเมลเนาะมันเป็นซอสพื้นฐาน เราจะเอาไปโรยข้างบนไอติมก็ได้ จะเอาไปทำแบบว่าช็อกโกแลตทาร์ตก็ได้ก็คือเรามีทาร์ตใช่ไหมแล้วเราก็ใส่ไอ้โรยตัวซอสคาราเมลเรา แล้วก็โรยช็อกโกแลตด้านบนก็จะเป็นช็อกโกแลตทาร์ตหรือว่าใครที่ชอบทำมาการองแล้วก็สามารถที่จะทำเป็นไส้มาการองได้ก็คือเราก็ทำช็อกโกแลตกานาดก็คือเราจะมาการองจะเป็นวงกลมอย่างนี้ใช่ไหมคะเวลาเราบีบเราก็บีบช็อกโกแลตกาดาษด้านนอกแล้วก็บีบไส้คาราเมลข้างใน
อือฮึ อือฮึ
หรือว่าใครที่แบบว่าเมื่อกี้มีคนถามว่าทำเป็นบานอฟฟี่ได้ไหมได้นะคะ แล้วก็หรือว่าสมมุติว่าใครที่จะแต่งหน้าเค้กอย่างเงี้ยเป็นเค้กกาแฟใช่ไหมคะแล้วก็ทำเป็นแมคคาเดเมียคาราเมลแล้วก็แต่งแต่งใส่โรยบนหน้าเค้กนี้ก็ได้นะคะ
อือฮึ
ก็คือทำเป็นซอสพื้นฐานเอาไปต่อยอดได้เลยแต่ว่ามันจะมีนิดหน่อยก็คือถ้าสมมุติว่าสูตรที่จะเอาไปต่อยอดหลายๆอันเนี่ย ส่วนผสมอ่ะมันจะต้องมีเพิ่มเพิ่มตัวช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปนิดนึงแล้วก็ วิปครีมเราจะปรับนิดนึงเดี๋ยวแม่แหววจะส่งให้คุณ น้องก้อยไปแล้วก็พิมพ์เพิ่มไป
ได้ค่ะอะตะกี้ยังไงนะคะแม่
อืม
คือถ้าเราวะถ้าเราจะทำเป็นช็อกโกแลตคาราเมลเราก็เพิ่ม dark choc อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันก็คือไม่เพิ่มคือ ดาร์กช็อกโกแลตเราเพิ่มไปแค่นิดเดียวเพื่อให้ไอรสชาติของคาราเมลของเราเนี่ยค่ะมันมีความว่าเข้มข้นความนัวขึ้นแล้วก็สีมันก็จะสวยเป็นสีแบบว่าช็อกโกแลตคาราเมลนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อืม
มันก็เลยเติมเติมในส่วนของดาร์กช็อกโกแลตไปนิดนึงอ่าแต่ว่าเดี๋ยวแม่แบบจะส่งไปให้ครูก้อยว่าเพิ่มไปเท่าไหร่นะคะคือสูตรอันเนี้ย
อ่าฮะ ได้เลย
อืมแล้วก็วิปครีมเราก็จะเพิ่มอีกนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่เราทำเป็นแบบว่าตัวซอสคาราเมลเฮเซลนัทอะข้างบนหน้าครัวซองอะเราอยากให้มันหนืดนิดนึงแม่แบบก็เลยลดวิปครีมลง
อ่า
แต่ว่าถ้าเอาสูตรอื่นอะไปต่อยอดอะคือความวิปครีมอะมันก็จะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง
อ๋อก็คือว่า
แต่ว่าวิธีทำคือสูตรเหมือนกันแต่ว่าสัดส่วนอะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
สูตรนี้มันจะหนืดหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันจะหนืดหน่อยเวลามันอยู่บนครัวซองมันจะได้แบบไม่ร่วงลงอย่างเงี้ยมันจะไม่ไหลลงด้านหน้า
มันจะหนืดหนืดหน่อย ใช่ อ่าฮะถ้าเราจะทำให้มันเป็นแบบซอสเยิ้มๆเลยแบบเนี้ยค่ะเราก็คือ
อืม
เพิ่มวิปปิ้งหรือว่าเอา
เพิ่ม ใช่
เพิ่มวิปปิ้งครีม
เพิ่ม ใช่มันก็จะมีความเหลวขึ้นอีกนิดนึง
อืม